บ้า
อ่ะงั้นเรียกเจนนี่ ว้าย เจนนี่เหรอ เจนนี่ เรียกเจนนี่สิ
นี่
เรียกแม่สิ แม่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 
ไม่ยังไงคะ
บ้า
อ่าป้ากัน
อ่ะเรียกเจนนี่ก็ได้ เจนนี่
นี่
เรียกแม่สิ
บ้า
อ่ะงั้นเรียกเจนนี่ ว้าย เจนนี่เหรอ เจนนี่ เรียกเจนนี่สิ
นี่
เรียกแม่สิ แม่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 
ไม่ยังไงคะ
บ้า
อ่าป้ากัน
อ่ะเรียกเจนนี่ก็ได้ เจนนี่
นี่
เรียกแม่สิ
บ้า
อ่ะงั้นเรียกเจนนี่ ว้าย เจนนี่เหรอ เจนนี่ เรียกเจนนี่สิ
นี่
เรียกแม่สิ แม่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 
ไม่ยังไงคะ
บ้า
อ่าป้ากัน
อ่ะเรียกเจนนี่ก็ได้ เจนนี่
นี่
เรียกแม่สิ
บ้า